อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับอร่อยง่าย by กังนะครับ เออวันนี้จะเป็นเอ่อเมนูหนึ่งดาวนะครับ เป็นเอ่อไอริสค็อฟฟี่ครับ บางคนก็จัดอยู่ในเอ่อค็อกเทล บางคนก็ไม่จัดว่าอยู่ในค็อกเทลนะครับผม ทำไม่ยากแต่ว่าอร่อยครับผมเอาวันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราจะทำให้เข้ากับเอ่อช่วงเทศกาลนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไงครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็หาแก้วทรงประมาณอย่างนี้นะฮะ โอเคทีเนี้ย เราฝาดมะนาวนิดนึงนะครับ อ่าโอเคครับเพื่อ เราจะมาถูตรงขอบมันครับผม ตัวเนี้ย เราต้องการให้ตัวของ เอ่อตัวน้ำตาลทราย แดงนะฮะ บราวน์ชูการ์ครับผม สามารถเกาะที่ขอบได้ครับผม โอเคครับประมาณนี้แล้วนะ อันนี้ผมจะใช้เป็น ชามนิดนึงนะครับเพราะว่า มันสามารถลงได้ลึกหน่อยถ้าเป็นจานนะครับมันอยู่แค่ผิวขอบๆตรงนี้ซึ่งมัน น้อยเกินไปครับผม โอเคเราลงไปเลยนะ ประมาณอย่างนี้นะฮะ น้ำตาลเยอะหน่อยก็ดีครับเพราะว่า เอ่อเราต้องการทำน้ำตาลให้เป็นคาราเมลนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำไงเดี๋ยวดูแล้วกันอ่าเห็นไหมฮะ นี่เลยครับประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ โอเค ขั้นตอนแรกนะฮะ นี้ขั้นตอนที่สองนะฮะ เราใช้เอ่อวิสกี้นะครับผม อ่าฮะเราเทเตรียมมาแล้วนะฮะ เราใช้ช็อตทางด้านเล็กก่อน อ่าลงไปเลย นะฮะ วิสกี้ถ้าดีหน่อยแล้วก็หาเป็นของไอริสนะครับ อ่าถ้าไม่มีวิสกี้อะไรก็ได้ครับผมแต่ถ้าไอริสมันก็ตรงกับคอนเซปต์นะฮะไอริสค็อฟฟี่ครับผม โอเคหลังจากนี้แล้วนะฮะ เราก็จะ ทำการ อย่างนี้ฮะเพื่อให้ตัว แอลกอฮอล์เนี่ยเคลือบทั่วแก้วนิดนึงนะฮะ สาเหตุที่เราจะให้เคลือบทั่วแก้วนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเราจะจุดไฟนะครับผม โอเคครับ เอาละ ครับผมเห็นไหมฮะ เพราะว่าเราต้องการ ให้ตัว ไฟเนี่ย burn น้ำตาลที่อยู่ตรงขอบให้เป็นคาราเมล นะครับผม อ่าฮะ อ่าค่อยๆค่อยๆเห็นไหมค่อยๆเป็นคาราเมลแล้วเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม โอเคเราดูสักระยะหนึ่งนะฮะ ให้เป็นคาราเมลสวยท่วนทั่ว เอาละทีเนี้ย เราก็จะใช้ <coughs> ตัวเอสเปรสโซ่ของเรานะครับคือว่าเรามีกาแฟอะไรที่ดีนะฮะเราอยากใช้ ตามนั้นได้เลยครับไม่มีข้อห้ามนะครับผม ลงไปเลยครับผม อ่า เราขอเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะฮะไม่ต้องเยอะ ช่วยตัดรสขมนิดนึงนะฮะประมาณนี้ ซึ่งใครชอบขมมากไม่ต้องก็ได้นะครับอันนี้ โอเคหลังจากนี้นะฮะตัวนี้ที่เราจะต้องมีอ่าครับผม วิปครีมนะครับขยับนิดนึงก่อน อ่าเพื่อมันเป็นฟองดี ฮะ ลงไปเลย อ่าอีกนิดนึง โอเค แต่งนิดนึงครับผม เอาละ นะฮะ ทีนี้ <coughs> ตัวนี้ครับ ที่เราจะต้องมีฮะคารัวตัวนี้ฮะคือ เหล้ากาแฟอันนี้เป็นเหล้ากาแฟที่รับความนิยม มากที่สุดเลยนะฮะ หาไม่ยากครับทุกทุกห้างมีครับผม หาไม่ยาก ในจำนวนเหล้ากาแฟทั้งหมดตัวนี้ฮะได้รับความนิยม สูงเลยครับผมสูงสุด โอเคอันนี้เราไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ เราใช้อยู่ประมาณ ฝาหนึ่ง ของเขา ฮะ ตัวนี้หอมครับหอม หอมเลยนะฮะ ลดลงไปเลยฮะ โอเค เสร็จแล้ว ตบท้ายด้วยกาแฟ ที่เราบดไว้นิดนึงครับผม อ่าโรยลงไปประมาณนี้ โอเคฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ไอริสค็อฟฟี่ของเราครับผม อ่าฮะสวยงามน่าทานโอเคครับผม ครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าเมนูหนึ่งดาวของเราวันนี้ครับไอริสค็อฟฟี่ครับ ฮะจะอยู่ในหมวดของค็อกเทลหรือไม่อยู่ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยนะฮะผม อันเนี้ย สำหรับคนชื่นชอบกาแฟ แล้วก็ชื่นชื่นชื่นชอบตัวแอลกอฮอล์นะครับไปด้วยกันได้เลยครับ กินทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันได้เลยฮะหอมอร่อยครับผมแล้วทำไม่ยากด้วยเห็นไหมฮะ อ่าโอเคครับสำหรับใครที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าการชอบกันอย่าลืมกด Subscribe นะฮะ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพราะเรายังมีเมนูที่อร่อยๆอย่างนี้อีกเยอะนะฮะไม่อยากให้พลาด นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไป ครับผมสวัสดีครับ